โอ้ ว้าว ปลาหยัง โอ้ ว้าว อึดตาย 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 ຕົກລົງນ້ຳເປ້ງມາໜຶ່ງ ເບັດໃຫ້ເລີຍອະ. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ເພື່ອປາກໍຄືສະຫຼົບກ່ອນທຸກຄົນ. ເອົາລຳໃດດີເນາະ? ລຳນີ້ກະງາມ ລຳນັ້ນກະງາມ. ໂອ້ ລຳໃດດີ ລຳໃດດີ ລຳໃດດີ? ອ້າວ ໂອ້ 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 ລືມສະບາຍດີທຸກຄົນ. ອ້າວ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍຢູ່ໃນຊ່ອງສາວຄຳມ່ວນເມືອงลาว คนเก่าคนเดิมนั่นเองเนาะทุกคน กะคือทุกคนได้เห็นนี่แหละ กะคือเฮากำลังซອກหาไม้อยู่เนาะ ນີ້ ກະຄືເຮົາຈະหาไม้ไปเฮ็ดคันเบ็ดนั่นเองทุกคน กะเฮาจะเอามาตึกปลานั่นเอง อยู่ที่บ่อนี้นั่นเองทุกคน ນີ້ ກະເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ไปตลาดนะจ๊ะ เฮาจะหาปลากินกันเองเลย กะกินคนเดียวประมาณนี้แหละทุกคน ນີ້ ອຶບ ດຽວເອົາຄັນເບັດກ່ອນຕົວໜຶ່ງ. ໄມ້ຟາດຫົວ. <laughs> ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ກະເຮົາຈະບໍ່ไปตลาดเนาะ ນີ້ ມື້ນີ້ເຮົາจะงดการไปตลาดจ้า จะหาปลาอยู่ที่บ่อเอาเลย ພຸ້ນນະ ອຶบ ไม้ใช่ละ ชึบ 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 ว้าย ได้แล้ว โคตรเก่งเลยทุกคน แหนางแมว <laughs> บ่แม่นละ บ่แม่นแล้ว บ่แม่นแหนางแมวนะทุกคน อ่ะ ได้เวลาละ ອຶบ ດຽວເຮົາຈະຊິເອົາອັນນີ້ມັນອອກນະທຸກຄົນ. ເຮີ້ຍ ສຽງໃຜຮ້ອງເພງ? ໂອ້ ທາງພຸ້ນກໍກໍ່ເຮືອນແລ້ວທຸກຄົນ ພຸ້ນນະ ສຽງຮ້ອງເພງກາກໆເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ກໍບໍ່ໄດ້ເຫງົາເລີຍນະ ເຮົາກໍໄດ້ ເພາະວ່າມີທາງພຸ້ນຮ້ອງແບບເປັນໝູ່ນະທຸກຄົນ ແບບຮ້ອງถามชีวิตประจำวันว่าเฮ็ดอีหยังแน่ <coughs> ເອົາແລ້ວນະ ດຽວຊິອັນນີ້ອອກກ່ອນທຸກຄົນ. ໂອ້ ອີຊ້າຍຂອງເຮົາກໍແຂງແກ່ງທຸກຄົນ ນີ້ ຕຶບ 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 ພຸ້ນນະ.
แต่ว่าเฮายังบ่ทันมีเหยื่อนะทุกคน เดี๋ยวเฮาจะซิคันเบ็ดเรียบร้อยแล้วจะไปหาเหยื่อทุกคน ก็น่าจะบ่แม่นขี้กระเดือนหรือไส้เดือนเนาะน่าจะเป็นตั๊กแตนประมาณนี้ทุกคนนี่ ได้แล้ว อึ๊บเอาประมาณใดดีคุณนะ ปุ๊บชามจ้าบ้า <laughs> ปัดยอมหยุด <laughs> ไปทุกคนได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเบ็ดมามัดใส่เดี๋ยวมัดแล้วเราจะไปหาตีตั๊กแตนกันทุกคนไปกันเลย ตอนนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะว่าเรากำลังเห็นยัง <laughs> เรากำลังกดขี้เหยื่อ <laughs> อ๋อแม่นะทุกคนก็คือเรากำลังหาตีตะกะแตนเนาะก็หาเหยื่อฮะมันอย่างตัวอย่าง เฮ้ยตัวเขียดเนาะ มันน่ะตัวตกลง เรากำลังหาตีตะกะแตนอยู่ทุกคน เพราะว่าเราไม่อยากเอาขี้กระเดือน เพราะว่าเรายังสิหากินป่าอยู่เนาะก็เลยไม่อยากให้มันมีขี้เดือนติดประมาณนี้ทุกคน แต่บ่ฮู้ว่า ตั๊กแตนไปเฉย ตั๊กแตนมาเห็นทุกคนเออไม่อย่างตัวนี้น้อย โอ้ยตกน้ำตกน้ำเนี่ยตกน้ำนะอย่าเถอะ อุ้ย เมื่อกี้เขาโดดคุบมาจากน้ำทุกคน ได้แล้วตัวหนึ่ง นี่เหยื่อของเขา ได้แล้วหนึ่งตัวเนาะ เฮ้ยอะไรยัง แวบๆ เอ้า ขี้ฝุ่นบ่มีทุกคนเอ้ย มันสิได้กินอยู่บ่ป่าเนี่ยเนาะ เฮ้ย ทุกคนและนี่ก็คือตั๊กแตนที่เฮาตีมาได้ทุกคนกะ หอบไปเนาะในตั๊กแตนไป4ตัวทุกคนก็ หายากอีหลีทุกคนตั๊กแตน เอ้าวันนี้ก็ได้เวลาตึกป่าแล้วเนาะหวังว่าจะมีปลาทุกคนสาธุ <laughs> ได้ปลาคักๆแล้ววันนี้ โอ้ปลาพอนปลาพอน นะอ้าวได้ เวลาแล้วได้เวลาแล้วเอาตัวดีๆเอ้าเอ้าเหี้ยตัวหนึ่ง เอ้า มีหน่อยมีหน่อยแฮงมีหน่อย เอ้าอย่าบ่ยังทุกคน นี่ เอ้า แป๊บหนึ่งนะ ตุ๊บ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  เฮาบ่อยากเอาขี้กระเดือนทุกคนก็เลยเอาตะกะแตนเนาะนี่ นี่อ้าว ลองตึบเบิ่งเนาะ เสร็จบ่เนาะ ตึบ หลายหมดแล้วทาง อึ๊บ โอ้สิมีบ่ สิมีบ่ ดาวปุ่นน่ะปลา สิได้บ่นี่ เป็นเฮาเป่ามนต์บ่ทุกคน ปลาคือบ่กิน แล้วนี่สิบ่มี ปลาปีนแรงนะทุกคน เออ แปลกด้วยล่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันบ่แม่นอ่ะ โอ้โอ้โอ้ ดิงดองดิงดองว้าว บ่ได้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 เอาใหม่เอาใหม่ ไป เอา แก่ไปแล้วจ้าแก่ไปแล้วจ้า โอ้โอ้โอ้กินหมดเลยอะตัวใหญ่ใหญ่โคตรใหญ่เลยโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เป็นข้าวเป่ามนต์บ่เอ้า ตักเตะไปเสร็จหมดเลยอะ เอ้า ตักเตะไปเสร็จ เออนี่ ตาไม่เห็น <laughs> เอาแล้วนะจ๊ะ ไป โอ้ ตรงในป่ากินแรงทุกคน ลายมนต์คาถาคนแป๊บหนึ่ง <coughs> อ้าว สิได้หรือบ่ได้กะ ตัวนี้ละ หูผล อย่าปะไว้โดนพยานมานะทุกคน โอ้ ว้าวปลายังโอ้ว้าว อุตตาอุตตาอุตตายตกลงน้ำเป้งมาหนึ่งยันให้เลยอ่ะ นี่ทุกคนนี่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 อุตตา ติ้งติ้ง เจ๊เด้เจ๊เด้ เอาแล้วเขาเอาอย่างใส่แล้วมันนี่ เอ้าบ่มีอย่างใส่อ่ะ เฮ้ยนาทีนี้ก็คือบ่ใส่เกิบแล้วทุกคนได้ปลาแล้ว เอาทุกคนวันนี้เราก็จะตึกอีกฮอบสองนะทุกคนนี่เหยื่อเก่าของเราก็ยังมีอยู่เนาะ อ้าวเราจะต้องได้ปลาเมื่อกินแรงนะจ๊ะ นะจ๊ะนั่นนายจ๊ะพูน่าพูน่า เสียกี่บ่นี่ อุตะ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 ลอยละลอยละลอยละ เมื่อไหวมากๆก็คือเหือน้อยอยู่เนาะอันนั้นกระดุมนั่นก็ได้ เฮ้ย สมุนของมา โอ้ปลาเข็ง ปลาเข็ง อุตตะปลาเข็งนี่คือแปลกๆเนาะสีมันอันนั้นทุกคน สีมันบ่แจ้งอ่ะสีมันอ่อนๆอ่ะ หรือปลาตะเพียนปะจักนี่หรือปลาเพี้ย ปลานิล เฮ้ยเขาจะบ่เอา เขาจะบ่เอาแล้วทุกคนปลานิลนั่นนี่ เพราะว่ามันยังน้อยแฮงเนาะ เมื่อไปบ่มาก็คือปลาเข็งอยู่ด้วยล่ะ นี่แต่ว่าเขาจะบ่เอา เพราะว่ามันน้อยเกินไปนะทุกคนไปปล่อยคือเก่า <laughs> ตกแปะเลยไป เดี๋ยวเอาใหม่เขาจะบ่เอาปลานี่น้อยนะทุกคนเขาจะเอาปลาแต่ตัวใหญ่ๆเท่านั้น ใส่เฮียก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ <coughs> โอ้ อ้าวมีคนมาให้กำลังใจ อ๋อแกงเบ็ดกัน อ้าว ต้องได้แล้วล่ะ ปาดเหงื่อเลยทุกคน อ้าว เบิ่งแต่ทางตึกเบ็ดทุกคนโคตรชิว ชิวเกิน คือผมมีเนาะหรือว่าปลาอาจจะหูกลของเราทุกคนเพราะว่าเขาจะมาหาปลามันก็เลยว่าเฮ้ยบ่มีเบ็ดมาว่ะเขาก็เลยแบบลบหลีกกันตึกเบ็ดประมาณ <laughs> แปลกๆเลยทุกคนเลยน่าจะหูการเคลื่อนไหวของเรานั่นแหละปลานี่ <laughs> คนน่ะเป็นยังวะ เป็นยัง หรือว่าป่านี่อาจจะเป็นป่าปีใกล้จะข้ามมันใกล้จะเข้าปี2024แล้วทุกคนป่ามันก็เลยสลาดขึ้นประมาณนี้ <laughs> ว่าอีหลีป่าบ่กินเลย พูดนะ คือเป็นนี่นะ ทุกคนได้ป่าแล้วพูดนะ นี่เอาอะไร ปลาเข็งทุกคนปลาเข็งใหญ่นี่ พูดนะอ๋อ เมนู ปิ้งปลาเข็งขึ้นออกละไปเดี๋ยวไปใส่กระซามก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ได้ปลาเข็งแล้วทุกคน ก็น่าจะมันเลยแหละนี่ เพราะว่ามันกินหัวอาหาร อึ๊บ เอานี่เคาะ อึ๊บ นี่ เอา เจ็บแล้วบัดนี้ เริ่มแล้ว โอ้ โอ้ เจ็บ ปิ่นปันมาข้าง เอาใหม่ทุกคน โอ้ เจ็บ บ่ได้อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว มา อู้ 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 ปิ่นกระเดี่ยวกระเดี่ยวเลย ไป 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 ปลาตัวนี้มันบ่มีอันนั้นทุกคน บ่มีหนาม คือตัวปลาเข็งที่ มันตกละ เหยื่อตกนำ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ปลาของเฮาก็ได้ทุกคน เอา โอ้ นี่ ชิดิง ได้แล้ว ไป ปุ๊บ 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 โอ้ย เอานอนทาง ปลาบ่มีทุกคน มันจะฮู้แผนของเฮาแล้วเบิ่งทรง ฮู้สึกว่าปลามันบ่มี มันไปไสหมด หาได้สองโต เดี๋ยวเฮาว่าจะเอาประมาณสามสี่โตนะทุกคน แล้วจึงพอ ความคิดยังบ่ได้เลย <laughs> โอ้ อ้าวทุกคน แล้วเฮาก็มาก่อไฟแล้วจ้า ได้ปลาหลายเลยทุกคนเอ้ย <laughs> บ่อยากสิเว้าเลย มื้อนี้สิมาปิ้งปลากินเนาะ เพราะว่าเฮาได้หลายเกินคาดนะทุกคน ก็คือเกินคาดอีหลี ได้สองโต <laughs> ก็เลยว่าสิ อ่ะ จี่กินอยู่นี่แหละ บ่ฮอดเฮือนดอกทุกคน จี่กินซะเนาะ นี่ ตอนนี้ก็คือกำลังก่อไฟเลยจ้า เดี๋ยวไฟติดแล้วเฮาจะเอาปลามาย่างนะทุกคน แนวอ่อยก็บ่ยากทุกคน ก่อเอาแถวนี้แหละ นี่ ถ้ามันติดจะหน่อย เดี๋ยวเอาปลามาย่าง ไป ปลาเผาทุกคน ตักตัก น่ากินจังเลย คุณนา ทาก่อนแป๊บนึง ทาแป้งก่อนแป๊บนึง โอ้ ปลาเผา ถ่านก็ยังพันเป็นนะทุกคน แต่ว่าเฮากะเอาปลาขึ้นมาก่อนอะ มีแต่ทาปิ๊กอย่างเดียวทุกคน โอ้ ปลาเผาสุดยอดเลย เค็มสุดยอดเลยทุกคนนี่ เดี๋ยวทาปิ๊กนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าชิมพร้อมกันว่ารสชาติจะเป็นจั่งใด จะเค็มหรือบ่เค็มกะเบิ่งเอาทุกคน <laughs> เพื่อปลาสุกสิสลบก่อนทุกคน เดี๋ยว ค่อยเป็นค่อยไปทุกคน เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนที่มันแห้งๆ สุกๆ เนาะทุกคน ตอนนี้คือให้เฮาเป่าก่อนนะทุกคน โอ้ โอ้ การนั่งของเฮาอะทุกคน นี่ก็จะนั่งขัดสมาธิเนาะ นั่งบ่คือไผ แล้วก็ไม่มีไผคือ <laughs> ไผคือ ส่วนนี้ก็คือว่าบ่ข้อเลยทุกคน บ่มีไผคือ บ่มีไผคือว่ะ เฮาก็ได้นะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยทุกคน เดี๋ยวปลาเฮาก็สุกละ จักหน่อยใดนะทุกคน เดี๋ยวรอชมติดตามพร้อมๆ กันว่าปลาเข็งของเฮาจะสุกหรือบ่นะทุกคน ตอนนี้ก็คือพลิกไปพลิกมาประมาณนี้แหละจ้า นี่ อ้าวทุกคน ปลาของเฮากะสุกแล้ว สุกเฟืองเดียวบ่แม่น <laughs> บ่ยอกะสุกเบิดทุกเฟืองหั่นแหละทุกคน นี่ เฮ็ดแวบๆ สถาน <laughs> นี่ พุ้นนะ สลบ บ่แม่น <laughs> เดี๋ยวจะกินกันแป๊บนึง ว้าว น้ำมันทุกคน น้ำมันเยอะ เยอะแยะเลยอะ <laughs> พุ้นนะ เฮาจะกินจั่งใดล่ะ อุ้ย อู้ โอ้ย ทุกคน โคตรมันเลย แต่แซ่บ แซ่บทุกคน เอาใหม่แป๊บนึง วู้ อ่ะ ปิ้นทางนี้อ่ะทุกคนนะ นี่เฮ็ดหาบเลย <laughs> เฮ็ดรุ่นหาบเลยอ่ะ นี่นะ มาเด้อทุกคน แซ่บ แซ่บ ปลาสดๆ ทุกคน ปิ้งฮ้อนๆ ว้า แซ่บแฮงทุกคน แซ่บอีหลี ใบตัวใบตมนะทุกคน นี่ อู้ แต่ว่าเสียดายแบบมันฮ้อนแฮงทุกคน แต่ว่าเว้ารวมๆ ก็คือแซ่บเนาะ บ่เค็มเกินไป เพราะว่าเฮาแต่เอือบแต่ทางนอกมันประมาณนี้ทุกคน อย่ากัดเอาก็ เดี๋ยวแป๊บนึง สิได้กินอยู่บ่ หวาน เนื้อหวาน <laughs> พอรวมๆ ก็คือแซ่บอะนะทุกคนเนี่ย ปลาของเราก็คือแซ่บหลายนะจ๊ะ นี่ มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะ ได้มาหาปลาทุกคน กระตึกเบ็ดไปเนาะ โอ้ เสียดาย ได้ปลาแต่สองโตนึงนี่ แล้วเราก็ได้มาปิ้งปลาให้ทุกคนได้เบิ่ง แล้วก็กินให้ทุกคนได้เบิ่ง ก็คือแซ่บหลายทุกคน รสชาติก็คือแบบโคตรแซ่บเลย ใช้ได้เลยนะพุ้นนะ คลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปลาคนนี้จ้า พบกันในคลิปต่อไป EP ต่อไป ส่วนคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย วู้